ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน 1. พระราชบัญญัติแรงงานและกฎหมายที่เกี่ยวข้องพระราชบัญญัติแรงงานและกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยนั้นมีหลายฉบับที่ควบคุมและกำหนดสิทธิและหน้าที่ของทั้งนายจ้างและลูกจ้างเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในด้านการทำงานรวมถึงการคุ้มครองสิทธิของแรงงานอย่างเหมาะสม ดังนี้ 1. พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พุทธศักราช 2518 กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง การจัดตั้งสหภาพแรงงานและคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์เพื่อการเจรจาต่อรองและแก้ไขข้อพิพาทที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย 2. พระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 กฎหมายเกี่ยวกับการประกันสังคมเพื่อคุ้มครองแรงงานในด้านต่างๆ เช่นการประกันสุขภาพ การเจ็บป่วย การบำเหน็จบำนาญและกรณีการว่างงาน 3. พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์พุทธศักราช 2544 กำหนดการจัดตั้งและการทำงานในรัฐวิสาหกิจรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานรัฐวิสาหกิจและรัฐซึ่งเกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรองและการประนีประนอมในเรื่องสิทธิประโยชน์ต่าง 4. พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 กฎหมายหลักที่คุ้มครองสิทธิของแรงงานเช่นการคุ้มครองเรื่องค่าจ้าง ชั่วโมงการทำงาน การหยุดพักงาน การลาคลอดการคุ้มครองแรงงานหญิงและแรงงานที่มีการจ้างงานตามประเภทต่างๆ รวมถึงการกำหนดสิทธิในการได้รับค่าชดเชยกรณีการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม 5. พระราชบัญญัติการจัดการแรงงานต่างด้าวพุทธศักราช 2551 กฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดการและควบคุมการจ้างงานแรงงานต่างชาติในประเทศไทย รวมถึงการออกใบอนุญาตทำงานและการคุ้มครองแรงงานต่างชาติจากการแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่เป็นธรรม 6. พระราชบัญญัติสุขภาพและความปลอดภัยในการทำงานพุทธศักราช 2554 กฎหมายนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสุขภาพและความปลอดภัยของแรงงานในสถานที่ทำงานเช่นการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานการป้องกันอุบัติเหตุและโรคที่เกิดจากการทำงาน 7. พระราชบัญญัติการจัดสวัสดิการและการคุ้มครองทางสังคมพุทธศักราช 2546 กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดสวัสดิการต่างๆ เช่นสิทธิในการใช้บริการทางสุขภาพการได้รับสิทธิประโยชน์จากสวัสดิการทางสังคม เช่นการช่วยเหลือจากภาครัฐในกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือประสบปัญหาทางสังคม 8. พระราชบัญญัติการจ้างงานตามสัญญาจ้างงานพุทธศักราช 2562 กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามสัญญาจ้างงานระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง รวมถึงการแก้ไขข้อพิพาทกรณีที่มีการผิดสัญญาหรือการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม 9. พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2562 การปรับปรุงและเพิ่มมาตรการคุ้มครองแรงงานเช่นการคุ้มครองแรงงานจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมและการเพิ่มสิทธิ์ให้กับกลุ่มแรงงานที่มีความเสี่ยงสูงเช่นแรงงานหญิงและเด็ก 10. พระราชบัญญัติแรงงานในภาคอุตสาหกรรมพุทธศักราช 2555 กฎหมายนี้มุ่งคุ้มครองแรงงานในภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเช่นการคุ้มครองในเรื่องของการทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูงต่อสุขภาพและความปลอดภัย 11. พระราชบัญญัติแรงงานสตรีพุทธศักราช 2545 กฎหมายนี้คุ้มครองสิทธิของแรงงานหญิงเช่นการคุ้มครองแรงงานหญิงตั้งครรภ์การลาคลอดและการคุ้มครองจากการเลือกปฏิบัติในที่ทำงาน 12. พระราชบัญญัติการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการจ้างงานในอุตสาหกรรมการเกษตรพุทธศักราช 2559 กฎหมายนี้กำหนดการคุ้มครองแรงงานในภาคเกษตรกรรมโดยเฉพาะในเรื่องของสภาพการทำงานและการให้สิทธิที่เหมาะสมแก่แรงงานในภาคนี้ 13. พระราชบัญญัติการบริหารจัดการแรงงานสัมพันธ์พุทธศักราช 2555 กฎหมายนี้เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการแรงงานสัมพันธ์การจัดการข้อพิพาททางแรงงานและการส่งเสริมความเข้าใจระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง 14. พระราชบัญญัติการฝึกอบรมแรงงานพุทธศักราช 2556 กฎหมายนี้เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการฝึกอบรมและพัฒนาทักษะให้แก่แรงงานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของแรงงานในตลาด
2. การจ่ายค่าจ้างประเภทต่าง การจ่ายค่าจ้างเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายแรงงาน โดยค่าจ้างคือเงิน ที่นายจ้างต้องจ่ายให้แก่ลูกจ้างสำหรับการทำงานตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญาจ้าง ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ 1. ค่าจ้างตามชั่วโมง hourly wage ค่าจ้างประเภทนี้เป็นการจ่ายเงินตามจำนวนชั่วโมงที่ลูกจ้างทำงาน โดยจะมีการกำหนดอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง เช่น หากลูกจ้างทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันจะได้ค่าจ้างตามอัตราที่กำหนด 2. ค่าจ้างรายวัน Daily Wage ค่าจ้างประเภทนี้จะจ่ายเป็นรายวันตามจำนวนวันที่ลูกจ้างทำงาน เช่น ลูกจ้างทำงาน 5 วัน ก็จะได้รับค่าจ้างเท่ากับอัตราค่าจ้างรายวันคูณจำนวนวันที่ทำงาน 3. ค่าจ้างรายเดือน Monthly Salary ค่าจ้างรายเดือน จะเป็นการจ่ายเงินตามสัญญาที่ตกลงกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง โดยจำนวนค่าจ้างจะคงที่ทุกเดือนแม้ว่าลูกจ้างจะทำงานวันหยุด หรือลางานก็ตาม 4. ค่าจ้างตามผลงาน Piece Rate Wage ค่าจ้างประเภทนี้จะจ่ายตามจำนวนผลงานที่ลูกจ้างทำได้เช่น การผลิตสินค้าหรือการทำงานที่สามารถนับจำนวนได้ค่าจ้างจะคำนวณตามจำนวนหน่วยงานหรือชิ้นงานที่ลูกจ้างทำได้ 5. ค่าจ้างขั้นต่ำ Minimum Wage เป็นค่าจ้างที่นายจ้างต้องจ่ายให้ลูกจ้างตามอัตราที่กำหนดโดยกระทรวงแรงงาน ซึ่งจะเป็นค่าจ้างต่ำสุดที่นายจ้างสามารถจ่ายได้แก่ลูกจ้างในแต่ละพื้นที่โดยค่าจ้างขั้นต่ำอาจแตกต่างกันตามจังหวัดหรืออุตสาหกรรม 6. ค่าจ้างล่วงเวลา Overtime Pay หากลูกจ้างทำงานเกินกว่าชั่วโมงปกติที่กำหนด ปกติจะไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวันหรือ 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างล่วงเวลาให้ลูกจ้าง ซึ่งตามกฎหมายกำหนดให้จ่ายค่าจ้างล่วงเวลาในอัตราที่สูงกว่าปกติเช่น 1.5 เท่าของอัตราค่าจ้างปกติในวันทำงานและอัตรา 2 เท่าในวันหยุด 7. ค่าจ้างในวันหยุด Holiday Pay หากลูกจ้างทำงานในวันหยุดตามที่กำหนดไว้เช่นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ หรือวันหยุดตามประเพณีที่กำหนดในสัญญาจ้างนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างในอัตราที่สูงกว่าปกติเช่น 2 เท่าของค่าจ้างปกติ 8. ค่าชดเชยกรณีเลิกจ้าง Severance Pay กรณีที่ลูกจ้างถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นความผิดของลูกจ้าง นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยตามจำนวนปีที่ทำงาน ซึ่งอัตราค่าชดเชยขึ้นอยู่กับอายุการทำงานของลูกจ้าง 9. โบนัส โบนัส โบนัสเป็นเงินพิเศษที่นายจ้างอาจจ่ายให้ลูกจ้างตามผลการปฏิบัติงาน หรือผลประกอบการของบริษัท โดยอาจเป็นการจ่ายเป็นรายปีหรือในช่วงเทศกาลต่างๆ เช่นปีใหม่ หรือตามผลกำไรของบริษัท 10. สวัสดิการอื่นๆ นอกจากค่าจ้างแล้ว นายจ้างอาจจัดสวัสดิการเพิ่มเติมให้กับลูกจ้าง เช่น การจ่ายเงินประกันสุขภาพ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ การจัดหาที่พักหรือการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะการทำงาน 3. วันหยุดตามกฎหมายแรงงาน
วันหยุดตามกฎหมายแรงงานในประเทศไทยมีหลายประเภทที่เกี่ยวข้องกับสิทธิของแรงงาน ซึ่งกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 และข้อบังคับของกระทรวงแรงงาน ดังนี้ 1. วันหยุดตามประเพณี วันหยุดประจำปี ตามกฎหมายแรงงานกำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับวันหยุดตามประเพณีขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 13 วันต่อปี ซึ่งประกอบไปด้วยวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม วันมาฆบูชา วันสงกรานต์ 13 เมษายน วันแรงงาน 1 พฤษภาคม วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันฉัตรมงคล วันชาติ 5 ธันวาคม วันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันสิ้นปี 31 ธันวาคม วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม หากลูกจ้างทำงานในวันหยุดตามประเพณีเหล่านี้นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้าง นอกอัตราที่สูงกว่าปกติเช่น 2 เท่าของค่าจ้างปกติ 2. วันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดรายสัปดาห์ ตามกฎหมายแรงงานลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะหยุดงานสัปดาห์ละ 1 วัน ซึ่งจะตกวันอาทิตย์หรือวันใดวันหนึ่งที่นายจ้างกำหนดขึ้นอยู่กับสัญญาจ้างงานหรือข้อตกลงระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง หากลูกจ้างต้องทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างล่วงเวลาในอัตราที่สูงกว่าปกติเช่น 1.5 เท่าของค่าจ้างปกติในวันทำงาน 3. วันหยุดประจำปี วันหยุดพักผ่อนประจำปี ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับวันหยุดพักผ่อนประจำปีตามระยะเวลาในการทำงานดังนี้ ลูกจ้างทำงานครบ 1 ปีจะได้รับวันหยุดพักผ่อนประจำปีไม่น้อยกว่า 6 วัน ลูกจ้างทำงานครบ 3 ปีจะได้รับวันหยุดพักผ่อนเพิ่มเป็น 12 วันและเพิ่มตามระยะเวลาในการทำงาน ลูกจ้างสามารถใช้วันหยุดนี้ได้ตามที่ตกลงกับนายจ้าง 4. วันหยุดลาคลอดสำหรับแรงงานหญิง แรงงานหญิงมีสิทธิ์ได้รับวันหยุดลาคลอดตามกฎหมาย ซึ่งจะได้รับวันหยุดพักผ่อนอย่างน้อย 90 วันสำหรับการคลอดบุตรและยังคงได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญาจ้าง 5. วันหยุดลาป่วย หากลูกจ้างป่วยและไม่สามารถทำงานได้ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะลาป่วยโดยสามารถลาได้ไม่เกิน 30 วันต่อปี โดยมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในช่วงที่ลาป่วย 6. วันหยุดกรณีอื่น วันหยุดการแต่งงาน กฎหมายแรงงานไม่ได้กำหนดเป็นวันหยุดตามกฎหมาย แต่สามารถขอลาหยุดได้ตามความเหมาะสม วันหยุดกรณีบิดามารดาหรือสามีภรรยาหย่าร้างหรือเสียชีวิต กฎหมายแรงงานไม่ได้กำหนดเป็นวันหยุดตามกฎหมายแต่สามารถขอลาหยุดได้ตามที่นายจ้างเห็นสมควร 4. การจ่ายค่าชดเชยในกรณีต่าง
การจ่ายค่าชดเชยในกรณีต่างๆ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 กำหนดให้ลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นความผิดของลูกจ้าง เช่นการเลิกจ้างโดยนายจ้าง มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยจากนายจ้างตามระยะเวลาการทำงาน โดยการจ่ายค่าชดเชยมีข้อกำหนดแตกต่างกันไปในกรณีต่างๆ ดังนี้ 1. กรณีเลิกจ้างโดยไม่เป็นความผิดของลูกจ้าง เมื่อลูกจ้างถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นความผิดของลูกจ้าง เช่นการปิดกิจการหรือการลดพนักงาน ลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยตามอายุงาน โดยจะคำนวณตามอัตราและระยะเวลาในการทำงานดังนี้ ทำงานไม่ครบ 1 ปี ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ทำงานตั้งแต่ 1 ปีแต่ไม่เกิน 3 ปี ได้รับค่าชดเชย 30 วัน 1 เดือน ของค่าจ้างล่าสุด ทำงานตั้งแต่ 3 ปีแต่ไม่เกิน 6 ปี ได้รับค่าชดเชย 90 วัน 3 เดือน ของค่าจ้างล่าสุด ทำงานตั้งแต่ 6 ปีแต่ไม่เกิน 10 ปี ได้รับค่าชดเชย 180 วัน 6 เดือน ของค่าจ้างล่าสุด ทำงานตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป ได้รับค่าชดเชย 300 วัน 10 เดือน ของค่าจ้างล่าสุด หมายเหตุ ค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณค่าชดเชยจะต้องไม่เกิน 15,000 บาทตามกฎหมาย หากลูกจ้างได้รับค่าจ้างมากกว่า 15,000 บาท ค่าจ้างที่ใช้ในการคำนวณค่าชดเชยจะถูกจำกัดไว้ที่ 15,000 บาท 2. กรณีที่ลูกจ้างลาออกเอง หากลูกจ้างลาออกจากงานเองหรือทำการยื่นลาออก ไม่ใช่การถูกเลิกจ้างจากนายจ้าง ลูกจ้างจะไม่ได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานยกเว้นกรณีที่ลูกจ้างลาออกโดยมีเหตุผลที่นายจ้างผิดสัญญา เช่นไม่จ่ายค่าจ้าง ทำร้ายร่างกายลูกจ้าง หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการทำงานที่ตกลงกันไว้ ซึ่งในกรณีนี้ลูกจ้างสามารถขอค่าชดเชยได้ 3. กรณีการเลิกจ้างโดยนายจ้างตามข้อเท็จจริง ในบางกรณีที่ลูกจ้างถูกเลิกจ้างจากนายจ้างเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่นละเมิดระเบียบข้อบังคับของบริษัท การกระทำผิดวินัย โดยในกรณีนี้ลูกจ้างอาจไม่ได้รับค่าชดเชยหากมีการกระทำที่ทำให้ลูกจ้างผิดวินัยร้ายแรงเช่นการขโมยของจากที่ทำงาน การทำร้ายร่างกาย และอื่นๆ 4. กรณีการเลิกจ้างในกรณีที่มีสัญญาจ้างระยะสั้น หากมีการจ้างงานตามสัญญาระยะสั้น เช่นสัญญาจ้างงานที่กำหนดระยะเวลา หากสัญญาจ้างหมดอายุหรือนายจ้างเลิกจ้างก่อนที่สัญญาจะหมด ตามที่ตกลงกันไว้ ลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยตามระยะเวลาที่ทำงานและอัตราค่าจ้างตามที่ตกลงกันในสัญญา 5. กรณีเลิกจ้างเนื่องจากเหตุการณ์ภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับลูกจ้าง กรณีเช่นการเลิกจ้างเนื่องจากเหตุการณ์ภายนอก เช่นการปิดกิจการ ลูกจ้างที่มีอายุงานไม่ถึง 1 ปีจะไม่ได้รับค่าชดเชยแต่หากมีอายุงานเกิน 1 ปีก็จะได้รับค่าชดเชยตามที่กฎหมายกำหนด 6. กรณีการเลิกจ้างจากการฝ่าฝืนข้อกำหนดเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน หากลูกจ้างถูกเลิกจ้างเนื่องจากการฝ่าฝืนข้อกำหนดด้านความปลอดภัย ในการทำงาน หรือมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความปลอดภัยนายจ้างอาจไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้าง หากเป็นการกระทำที่ผิดระเบียบร้ายแรง 7. กรณีการเลิกจ้างโดยการย้ายสถานที่ทำงาน หากนายจ้างย้ายสถานที่ทำงานที่ทำให้ลูกจ้างไม่สามารถทำงานที่ใหม่ได้ และลูกจ้างเลือกที่จะลาออกลูกจ้างอาจมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยจากการย้ายสถานที่ทำงาน 8. กรณีเลิกจ้างตามคำสั่งศาล หากศาลสั่งเลิกจ้าง เช่นคดีแรงงาน หรือคดีพิพาทแรงงาน ลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยตามอายุการทำงานเหมือนกับกรณีที่เลิกจ้างโดยไม่เป็นความผิดของลูกจ้าง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ